สวัสดีค่ะ ทุกคนกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง EP 96 มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง EP 96 วันนี้ก็คือ อัปเดตการกักตัวในวันที่ 9 ของไบรท์วินค่ะ ค่ะ คลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเพราะความชอบความชิปความจิ้นส่วนตัวเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาทำให้ศิลปินเสียหายแต่อย่างใดเลยค่ะ ค่ะทุกคนวันนี้เราก็เดินทางกันมาถึงการกักตัววันที่ 9 ของน้องทั้งคู่แล้วนะคะ งั้นเรามาเริ่มอัปเดตกันเลยดีกว่าค่ะ วันนี้เริ่มอัปเดตกันที่ไบรท์ลงรูปนี้ที่ IG ค่ะทุกคน คือรูปนี้น้องดูหล่อและน่ารักมาก และแคปชั่นของน้องก็คือมีเลข 7 ตัวเดียวค่ะทุกคน มันคืออะไรอ่ะ น้องต้องการจะสื่ออะไร อีก 7 วันเจอกัน หรือว่าน้องลงรูปฉลองยอดฟอร์ 7M ของ IG น้องก็ไม่รู้นะคะ ค่ะ และหลังจากนั้นน้องก็ได้อัพคลิปนี้ลงที่สตอรี่ค่ะทุกคน คือมันเป็นคลิปที่น้องปั่นจักรยานออกกำลังกายอยู่ที่บ้าน แล้วที่สำคัญน้องลงเวลาในคลิปด้วยจ้า อ่ะ รายงานความเคลื่อนไหวให้คนทางโน้นรู้ไปหนึ่งกลุ่มค่ะ เรามาที่ทวิตของวัดไทยกันบ้างดีกว่าค่ะ คือตอน 5 โมงเย็นทายก็มาทวิตว่าง่วงทั้งวัน แล้วหลังจากนั้นทายก็เงียบหายไปค่ะทุกคน แล้วตอน 6 โมงเย็นวัดก็มาทวิตบ้าง วัดทวิตว่า หิวไม่รู้จะกินอะไร แล้วก็มีแฟนคลับมาเม้นว่า ให้ทายทำแกงเขียวหวานให้ทาน แล้ววัดก็มาตอบว่า ไม่ทำแล้วเดี๋ยวนี้จ้า เดี๋ยวนี้ไม่ทำและแกงเขียวหวานน่ะ ถ้าหิวก็พากันไปทานอูนิหวานๆตามร้านอาหารญี่ปุ่นกันไปเลย พอหลังๆเห็นไปทานกันบ่อยนี่ใช่ไหมค่ะ แล้วหลังจากนั้นวัดก็เงียบหายไปเลยเหมือนกัน โอ้ยแล้ววันนี้จะได้คืนดีกันไหมสองคนเนี้ย พอทายมาวัดก็เงียบ พอวัดมาทายก็เงียบ สักพักเงียบคู่เลยจ้า ค่ะ มาดูฝั่งน้องวินกันบ้างดีกว่าค่ะ วันนี้น้องก็ได้อัพรูปนี้ลงที่เวยป๋อด้วยค่ะทุกคน คือรูปนี้มีความโชว์แผงอกเบาๆค่ะคุณขา พักนี้โชว์บ่อยเหมือนกันนะเราอะค่ะ ที่สำคัญทุกคนดูตรงนี้นะคะ น้องโพสต์ด้วย iPhone 12 Pro Max ค่ะทุกคนน้องเปลี่ยนมาใช้ iPhone 12 Pro Max แล้วเหรอ น้องเปลี่ยนหรือว่าน้องใช้หลายเครื่องอะคือก่อนหน้านี้รู้สึกน้องจะไม่ได้ใช้ iPhone รุ่นนี้นะคะ อ๋อ ใช้เหมือนแฟนแหละค่ะ ดูออก แต่ที่สำคัญน้องซื้อเองหรือพี่คนสนิทซื้อให้กันแน่นะ ค่ะ แล้วหลังจากนั้นน้องวินก็ทำพวกเราช็อกกันทั้งด้อม ด้วยการอัพรูปนี้ลงที่ IG ตัวเองค่ะทุกคน โอ้ยลูกครับเบาได้เบา อย่าท้าทายอำนาจมืดคนขี้หวงนักเลยลูก คือยังไงอะขอรูปเขามาลงแล้วเขาไม่ให้ เลยลงรูปที่เขาห้ามซะเลย ให้เขาหวงเล่นๆอะไรงี้ หรืองอนพี่เขาอยู่เรื่องที่เขากวนประสาทผ่านทวิตของสารวัตรเมื่อวาน เลยลงรูปนี้ยั่วโมโหเขาซะหน่อย โอ้ยเดี๋ยวนี้ชักเอาใหญ่แล้วค่ะลูกสะใภ้ฉัน ชักจะโชว์บ่อยเกินไปละ ป่านนี้พี่คนนั้นไม่โมโหจนควันออกหูไปแล้วเหรอ ค่ะ น้องลงรูปนี้พร้อมแคปชั่น Take me to the sea คือพาฉันไปทะเล โถลูก น่าจะคิดถึงทะเล หนูอยากไปทะเลเหรอครับ รอก่อนนะลูกนะ เดี๋ยวสถานการณ์ทุกอย่างดีขึ้นแล้วค่อยไปนะครับ
Okay.
ว่าแต่รูปนี้ถ่ายมานานแล้วนะ ทำไมน้องเพิ่งลงอ่ะ สงสัยที่ผ่านมาพี่ชายคนสนิทไม่อนุญาตให้ลงแน่ๆเลย เลยลงไม่ได้ แต่ตอนนี้โกรธอยู่เลยกล้าลงอะไรงี้ ค่ะ พอน้องโพสต์รูปนี้ลงต่างคนต่างเข้ามาเม้นแซวน้องกันใหญ่ พี่บอยเม้นว่าไม้มะยมหนึ่งก้าน จ้า พี่บอยเม้นแทนใจแม่ๆอย่างพวกเราไปแล้วหนึ่งกลุ่ม และที่สำคัญพี่อีทก็มาเม้นด้วยค่ะ พี่อีทเม้นว่าถอดเก่งจริงนะหนู พร้อมกับอีโมจิร้องไห้ หืม ถามจริง นี่คือพี่อีทจริงๆใช่ไหม ลูกโชว์ซิกแพคแค่นี้แม่อย่างพี่อีทถึงกับแซวแล้วก็ใส่อีโมจิร้องไห้เลยเหรอ คือไม่ใช่แอคหลุมของพี่คนสนิทจริงๆใช่ไหม คือทั้งด้อมต่างพากันสงสัยว่าทำไมคำพูดพี่อีทใช้เรียกน้องวินว่าหนู มันเหมือนคำพูดเวลาที่ไบรท์ใช้เรียกเจ้าคนน้องเลยอะว่าไหมคะทุกคน ค่ะ หลังจากนั้นน้องวินก็ได้ลงคลิปนี้ที่ TikTok ด้วยค่ะ คือเป็นคลิปที่น้องทำหน้าตาได้น่ารักมาก คือพอดูไปคำว่าไอ้เต้าผุดขึ้นมาในหัวเลยล่ะค่ะ ถ้าเจ้าคนพี่กำลังโกรธจนควันออกหูอยู่ เรื่องที่น้องลงรูปโชว์ซิกแพค พอเห็นคลิปนี้เชื่อเถอะว่าเจ้าคนพี่ต้องยิ้มออกแน่ๆ ขนาดเราดูไปยังยิ้มไปด้วยความเอ็นดูน้องเลยอะว่าแต่วันนี้ลูกสะใภ้ฉันแกคงเหงามากเลยค่ะทุกคน คือน้องมาหมดเลยทั้งเวยป๋อทั้ง IG ทั้ง TikTok แถมยังแชร์คลิปจาก TikTok มาลงที่ Story IG อีกด้วย ขาดแค่อย่างเดียวค่ะทุกคน คือขาด Twitter ที่น้องยังไม่ได้โพสต์อะไรเลยในวันนี้ ค่ะ หลังจากที่น้องโพสต์คลิปน่ารักน่ารักลง TikTok แล้ว เจ้าคนพี่ก็มาค่ะทุกคน คือเจ้าคนพี่ได้โพสต์คลิปนี้ลงที่ Story ด้วยค่ะ คือพอเห็นแว็บแรกนึกว่าน้องเหงาจนดูการ์ตูน แต่ไม่ใช่ค่ะทุกคน น้องกำลังฟังเพลงอยู่ค่ะ คือมันชื่อเพลง Slow Drive ค่ะทุกคน มันเป็นเพลงฟังสบายๆให้ผ่อนคลาย น้องน่าจะเหงา น่าจะเครียดที่ต้องอยู่เฉยๆ โดยไม่ได้ทำงาน และไม่ได้เจอแฟน แถมยังต้องมาหัวร้อนเรื่องแฟนโชว์ซิกแพคอวดชาวบ้านเขาอีก เลยต้องหาเพลงที่มันผ่อนคลายมาฟังซะหน่อย แถมภาพประกอบเพลงยังเป็นตัวการ์ตูนกระต่ายขับรถอีก แล้วกระต่ายเปรียบเสมือนใครคะ ก็เปรียบเสมือนเจ้าคนน้องนั่นแหละค่ะ แถมยังเป็นกระต่ายขับรถอีกต่างหาก เพราะเจ้าคนน้องก็ชอบรถและชอบขับรถอีกด้วย แหมลูกดูหน้ากระต่ายแทนหน้าเจ้ากระต่ายดุกดิกข้างกายให้หายคิดถึงละสิใช่ไหม ค่ะ แล้วน้องก็เปิดคลิปด้วยกันโฟกัสให้เราเห็นเจ้ากระต่ายขับรถ แล้วก็แพนกล้องไปที่อาเมะ ซึ่งอาเมะอยู่ตรงไหน ก็ตรงโซฟานะสิคะ แล้วโซฟามันทำไม ก็คือโซฟาตัวนี้เป็นโซฟาที่เจ้าคนพี่ชวนน้องมาลองนั่งในวันนี้เมื่อปีที่แล้วนะสิคะทุกคน นี่ค่ะ มีคลิปด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
นี่เป็นเกียรติมากนะครับ ได้มาลองโซฟาใหม่ <laughs> นุ่มจริงๆ
เห็นไหมคะ ทุกอย่างสำหรับไบรท์มันคือความทรงจำทั้งหมด น้องเป็นคนละเอียดอ่อนมากๆ น้องคิดถึงทุกอย่างที่เคยทำร่วมกันกับเจ้าคนน้อง และจดจำทุกๆอย่างที่เกี่ยวกับน้องจริงๆ คือน้องเก็บความทรงจำทุกอย่างไว้เหมือนที่สารวัตรเก็บความทรงจำทุกอย่างที่เกี่ยวกับพายไว้หมด คือวันนี้น้องคงคิดถึงวันนั้น คงอยากให้น้องมานั่งอยู่ตรงนี้ด้วยแหละค่ะ คือถ้าน้องเก็บทุกอย่างไว้ในความทรงจำแล้วระลึกถึงมันทุกครั้งที่ถึงวันครบรอบแบบนี้ คือน้องเป็นคนที่โรแมนติกมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่อ่อนโยนมากๆด้วยค่ะ โอ้อิจฉาน้องวินเนาะที่เรื่องราวทุกอย่างของน้องได้เป็นความทรงจำที่สวยงามของไบรท์ทำไมเราไม่เจอคนที่ใส่ใจและละเอียดอ่อนแบบนี้บ้างนะ ว่าไหมคะทุกคนค่ะ วันนี้ในไลฟ์มีคนถามน้องอาร์มว่าไบรท์วินเป็นอะไรกัน และน้องอาร์มก็ตอบว่า ก็เป็นแบบที่ทุกคนคิดแหละครับอาจารย์ถ้าน้องอาร์มตอบแบบนี้ พี่ขอฟันธงแล้วนะ ว่าเขาเป็นแฟนกันจริงๆอะเพราะสิ่งที่พวกเราคิดมาตลอดก็คือไบรท์วินเป็นแฟนกัน จริงไหมคะทุกคน ค่ะ แล้วพอตอน5ทุ่มกว่า น้องวินก็ได้โพสต์สตอรี่ของเทรนเนอร์มาลงที่สตอรี่ตัวเองด้วยค่ะทุกคน คือวันนี้ก็เป็นอีกวันที่น้องวินวิดีโอคอลออกกำลังกายกับเทรนเนอร์ คือน้องยกดัมเบลแบบใหญ่มาก จนเทรนเนอร์ใส่แคปชั่นแซวว่าดัมเบลใหญ่จนบังหน้า โอ้ยลูกความมีวินัยในการออกกำลังกายของหนูแบบนี้สินะ ถึงได้มีซิกแพคแน่นๆ แบบในรูปที่โพสต์ไปเมื่อตอนเย็นน่ะ คือน้องวินถึงจะดูเป็นเด็กขี้เล่น แต่น้องเป็นคนที่มีวินัยสูงมากๆเลยนะคะ มุ่งมั่นและตั้งใจมากกับทุกๆอย่างเลย อันนี้นับถือในความตั้งใจความมีวินัยของน้องจริงๆค่ะทุกคน ค่ะ วันนี้พี่ชมก็ขอมาอัปเดตการกักตัวในวันที่ 9 ของน้องทั้งคู่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เอาไว้เราค่อยมาอัปเดตกันต่อในวันถัดไปค่ะ งั้นพี่ชมต้องขอตัวก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้พี่ชมก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้พี่ชมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ